ไก่ก็อายกล้องพี่น้อง ไป เดี๋ยวติ๋มพาเข้าไปด้านในเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วก็เก็บ
ไปไหนอะ
อ๋อ พี่มีรีสอร์ทให้เช่าด้วยเหรอ มาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง อ๋อเหรอคะ เออ ครั้งแรกที่ได้มา น้ำพุร้อน อำเภอดอยสะเก็ดพุ้นน่ะ
I think it's very hot. You tried, you have been here before?
อ๋อ บ่อ
Yeah.
บ่อต้มไข่ นี่พี่น้อง
Inside here?
This building. Next building.
Yeah, what? The toilet, motorcycle.
Okay, I wanna go.
Yeah, walk in there, that one. Walk, walk with. Yeah, walk with.
อู้ วิวสุดยอดอยู่นะพี่
มันเย็นนะ ต้องเสียวันนี้พากันไปปุ้นอ่ะ
ใช่
100 บาทเอาฝรั่งเนาะ
ใช่ ใช่
Today the water is hotter than before.
บ่ต้องจ่ายค่าไอ้นี่แหละ
<coughs> คนไทย 20 ไม่ใช่เหรอ
คนไทย 20 บาท
At least 5 degrees hotter than last time. You put your hand, just put one foot in.
เออ เนี่ย the same before เนี่ย my pants นะ
Yeah, that's right.
เนี่ย before I like to take the short pants come here.
Just put one foot in first.
ใส่กางเกงก็ใส่แบบ
See, I told you. About 5 or maybe
เนี่ย เออ อีจอนยังว่าเลย
Before it was too cold, not hot.
เขาบอกว่าร้อนปานกลาง เขาบอกเงี้ย เออ ว่าหยอดตู้บริจาค เออ <coughs> เนาะ เดี๋ยวติ๋มพาย่างเด้อ หอมพี่น้อง ย่างมาหอมหอม <coughs> ติ๋มกินน้ำเย็นติ๋มกะ <coughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปค่ะ คลิปทำยูทูบขอให้ได้คลิปปังๆ จะได้มีคนมาเที่ยว หอมหอมพี่น้อง มาใกล้ยิ่งหอม เพิ่นจะให้ต้มไข่นำเด้พี่น้องเบิ่ง มีสองบ่อจ้ะ ว้าว <coughs> ตอนที่ติ๋มถ่ายนี่ 4 โมง 4 โมงแลงเลยจ้ะเด้อ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง <coughs> อันนี้ติ๋มก็บ่ฮู้ว่าเป็นบ่อหยัง แต่น้ำใสๆ เลยจ้ะ อ๋อ เหมือนกันจ้ะพี่น้อง น้ำ มาแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ ตรงนี้ที่เขามาบ่ได้เสียตังค์เลยจ้ะเด้อ แต่เวลาเขาจะอาบน้ำ มันจะมีน้ำแร่ให้อาบพี่น้องจ้ะ ติ๋มถามเอื้อยเพิ่นว่า คนละ 70 บาท <coughs> โอ้ บรรยากาศสุดยอด ที่ว่าธรรมชาติเนี่ยพี่น้องบ่ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย เนาะ มาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ ว่าที่เชียงใหม่ แต่ละหมองที่ติ๋มไปเนาะจ้ะ พี่น้องดอกอันนี้ก็สวย นี่พี่น้อง สวยจริง นี่พี่น้อง สวยมาก สมุนไพรพิษณีแน่ๆนี่ ติ๋มก็บ่ฮู้จักคืออันพี่เพิ่นเนาะจ้ะ คืออ้ายเพิ่นเนาะจ้ะ พุ่นเป็นเขาเลยจ้ะเด้อ ตรงนี้เพิ่นปลูกไว้แบบอันให้งัวจ้ะ เป็นหญ้าวัว แต่ติ๋มชอบเนี่ยพี่น้อง งามหลาย ไก่ ซกตัว อุ้ย 4 โมง 4 โมง 10พี่น้อง อุ้ยบรรยากาศสุดยอดจ้ะ นี่พี่น้อง ติดกับดอกไม้นี่ค่ะ ชอบจริงๆ เมืองสปา และหมู่บ้านน้ำพุร้อน สวย ลมมาเย็นเย็นพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็จะจบคลิปตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาแล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หม่องใดที่ติ๋มไปเนาะจ้ะ เชียงใหม่มีที่เที่ยวเยอะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หม่องใดที่ติ๋มไปติ๋มก็จะอัดคลิปมาฝากเลยจ้ะเด้อ โอเคจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ติ๋มขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ติ๋มเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ติ๋มกะอิหยังก่อน เหมือนมาเป็นเหมือนอิหยังหายใจแบบบ่โอเคนะจ๊ะ กินน้ำเย็นจั่งซี้นะจ้ะ โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง
You make a long hand and take photo everyone น่ะ
เนี่ยพี่น้อง มากินส้มตำ
เอามือนี่จอน ทุกคนล้างแล้ว ไม่ได้ไปไหนสักที กินเขา
ไก่ย่าง หมูย่าง หมูทอด
Not see อ่ะ
ต้มยำ
You move down more.
เอ้ย ต้มยำอะ ส้มตำ
อ้าว What not see ฮะจ๊ะ Where to go? You, oh, you not turn น่ะ เออ
มาจ้ะ กินข้าว กินข้าวนะคะ นี่จ้า